เรามาต่อกันเลยครับกับ Backpack Battles นะครับ ก็ก่อนเข้าไปก็ต้องขอบคุณน้องๆที่สมัครสมาชิกกันเข้ามานะ โดยเฉพาะน้องศิลภพที่สมัครสมาชิกเข้ามาล่าสุดนะครับ เข้าไปเล่นกันดีกว่าครับ กระเป๋า critical อีกแล้วเหรอท่าน ท่านได้อีกแล้ว หยิบทุกอย่างเลยเนี่ย จริงๆผมเล่นอย่างนี้ก่อนได้นะ อะไรแบบนี้อะไรแบบนี้ ก็ได้แมวมาก่อน ซึ่งยังไม่ได้เล่นหรอก ก็จะได้เป็น Task Poker รวมกับตัว Shell Totem มาก็โอเคนะ มีสิทธิ์เฮ้ยแต่เขาฮิวได้เยอะว่ะ แต่เรามีสิทธิ์ชนะดิ เราอาวุธเยอะกว่านะ critical มีโอกาสออก 12% นะครับ เนี่ยแต่กี้คีด้วยทีหนึ่ง แต่แม่งอึดจัดเลยว่ะ เราไม่มีฮิวอ๋อแต่เรามีตัว Stone Bash อยู่ ก็เลยประคองไว้ได้ เวลาเพิ่มเกราะมามันก็เหมือนกับฮิวแหละเนาะ เฮ้ยผมมีสิทธิ์ชนะนะ เพราะว่าผมเหมือนเอาฮิวมา4อะ Stone Bash เพิ่มเกราะก็เหมือนฮิวดีๆนี่เองครับ ไม่ต่าง ชนะครับ ดีนะที่มี Stone Bash เราปาหินอีกแล้ววะ มันช่วยไม่ได้อะมันมาครับ แล้วเราเล่นเป็น Shell Totem เราก็ยังไงเราก็ต้องเล่นอ่ะ แล้วผมไม่มีหินอีกก้อนเลยเหรอ เราก็อยากได้หินอีกก้อนไง แค่นี้ก็ได้วะ ผมอยากได้หินอีกก้อน เอ้ย อ๋อ แมวมันเป็นด้วยนี่หว่า ผมลืมไปเลยนะ แมวมันเป็นไอตัวแสงด้วยนะครับ มันจะทำให้เราลด stamina ของ Shell Totem ลง เหลือ 1.6 ก็เยอะอยู่ดีนะ <laughs> ไม่เป็นไร น่าจะได้ Empower 1ไหม ไม่ได้ด้วยแม่ง ไม่ได้ แต่ stamina โอเคอยู่นะ เรามีอาวุธชิ้นเดียวไง มันก็เลยแบบ ดูดิ stamina เราพออยู่ โอเค Empower เราไม่ขึ้นเลยเว้ย แต่เรามีเรื่อง heal กับเรื่องตัวสร้างเกราะ เราได้แล้ว2ก้อน ทีนี้ น่าจะเป็น Fall Life Fall Life เราไม่ได้ stone เรา Power of Moon ก็โอเคนะ Power of Moon ต้องเล่นเป็นสาย Moon Armor ส่วน Fall Life ก็ ผมว่าเล่น Moon ดีกว่าวะ Fall Life มัน เล่นยากนิดนึง เราจะเล่นดีไหมหน้าไอ้กล้วยเนี่ย จริงๆผมไม่ได้มีปัญหา stamina อยู่นะตอนเนี้ย เอาแล้วกัน กล้วยมันมาตรฐานเล่นอยู่แล้วอะ เอาเล่นได้แค่นี้เนาะตอนนี้ไม่เป็นไร อาวุธมีแค่นิดเดียวเองครับ น้อยไปหน่อย เดี๋ยวแมวไปทำเป็นช่องได้นะครับทุกคน แมวมันทำเป็นเห็นไหมเอาเป็นช่องได้เนี่ยทำไปรวมกับไอตัว Box of Rich โอ้เฮ้ยแต่เราก็พอไหวอยู่นะผมว่า อันนี้แต่มีโอกาสแพ้สูงอยู่ แต่ตามมาไหวอยู่นะ เฮ้ยแต่โดนพิษไป7แล้วอะเฮ้ยเรามีมูลนี่หว่าผมลืมไป ชนะเลยครับ บอกแล้วมูลมันคือเทพ โอ้แล้วเราได้สิ่งนี้มา ยังไงก็ต้องเอาอะ ไม่งั้น damage ผมไปต่อไม่ได้ เราก็ต้องหาตัว ไม้เท้า แต่มันจะไปต่อยากนะหมายถึงว่าตอนเนี้ยเราจะเล่นยังไงก่อน ได้น้ำมาก็ ต้องรีบหาสักอะไรก็ได้ครับจะเป็นฮังกี้เบดมารวมเป็นมานาทอไม่ใช่มานา ไอตัวดาบน้ำอ่ะหรือว่าเราจะเป็นตัว Magic Staff ก็ได้อะไรก็ได้ ตอนนี้เราก็โอเคนะถ้าเกิดเรามี Moon ขึ้นมาอีกเรามีสิทธิ์สู้ได้เลยครับ มีเกาะเยอะผมกำลังจะมี Moon ละเลือดเราจะขึ้นไปประมาณสัก70ได้70 80 75โอเค แต่มี Empower มา2แล้วด้วยครับอย่างนี้ก็ชนะนะ ชนะแล้วครับ เล่นแบบปลาหินเนี่ยแหละ โอเคชนะมาได้แบบฟุกๆ4ตาเว้ย เจอหินอีกแล้วว่ะ แต่ผมกำลังสงสัยอย่างเดียวนะตอนนี้ก็คือว่าเมื่อไหร่กูจะได้ของที่มันแบกๆหน่อยวะ เฮ้ยนี่ไงมาแล้วต้องเล่นนี่ว่ะเกือบลืมแล้ว จริงๆเอาดาบน้ำมาทำไปเลยก็ได้เว้ย เราจะได้มีอะไรเล่นนิดๆหน่อยๆไม่งั้นเราก็ไม่มีอะไรเล่นต่อไปมันไม่ได้นะ ตานี้มีสิทธิ์แพ้สูงมาก เพราะว่าอาวุธคนอื่นเขาจะดีมากแหละครับเฮ้ยจริงเจอขอนอยู่เลยว่ะค้อนนะเจอค้อน ผมอยากได้บลูมไม่ก็ฮังกี้เบด มาเล่นแต่ผมยังไม่รู้เล่นสายอะไรเลยนะ มาลุ้นกันดีกว่าเฮ้ยผมได้ Empower 2ว่ะ เรามีมีดเพิ่มขึ้นมาเป็นอาวุธนะครับ เรากำลังจะได้มูล ซึ่งมันจะทำให้ผมได้ Empower ประมาณ3ไม่ได้ว่ะแถมโดนพิษด้วยว่ะอย่างนี้แพ้ละ เราโดนพิษมากเกินไปอ่ะ เฮ้ยหรือจะทัน ไอ้ชิ้นนิดเดียว อาวุธเราแม่งขี้แมวมากเลยว่ะ ทำไงดี นี่เอามาเลยนะครับเพราะมันลดราคา ต้องหาเล่นๆแล้วว่ะ มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ ถ้าเกิดสมมติผมหยิบ Thorn Whip แปลว่าผมจะเล่น thornbloom ไปสายอะไรดีวะต้องมานั่งคิดหน่อยนะครับ ล้างก่อน อ๋อผมมีตัว thornbloom รวมกับตัวทัสโปเกอร์เราก็จะไปเล่นสายตัวนี้ Yggdrasil ได้ Big Bow ได้ Mega Cover ไม่อยากเล่นเท่าไหร่แต่ว่า Yggdrasil คงไม่ได้เล่นครับก็จะเป็น Poison Ivy กับ แล้วก็ Piercing ผมเล่นแล้วมันผมเล่นไม่ค่อยเก่งหรอก Piercing อ่ะ แล้วก็แต่ถ้าเกิดผมเล่น Broom ขึ้นมาปุ๊บ น่าจะต้องเป็นคาถา Critical ซึ่งคาถา Critical ต้องเล่นสายอะไรนะ แต่สายพิษเล่นแล้วไม่เคยเก่งหรอวะผมว่าไป thornbloom ดีกว่าอย่าลืมว่า thornbloom เนี่ยแม่งเก่งตลอดเว้ยอย่างที่ผมเคยบอกอะแต่เราต้องไม่เอา Shell Totem แล้วนะครับถ้าเกิดจะเล่นนะ คงต้องตามนั้นครับ เดี๋ยวโทเทมคง โอ้ผมเพิ่มเข้าไปเนี่ยอ่ะผมลองเพิ่มดูนะ มันเป็น2เลยว่ะ มันจะโหดไปไง มังกรต้องเก็บไหมนะ ผมจะไปเล่น Poison Ivy อ่ะ ผมต้องเก็บสับปะรดมากกว่า แต่เรามีอันนี้อยู่อ่ะ mana orb อ่ะไม่อยากเล่นหมดเลยวะ คิดก่อน ถ้าเกิดผมเล่นอย่างเงี้ย สมมติผมเล่นแบบเนี้ย โอ้ 2.3 เลยเหรอ1 2 3 4โอ้ยเล่นไปเถอะวะปวดหัวแล้ว ผมว่า thornbloom ยังไงเก่งกว่าเว้ย เล่น thornbloom ปาหิน4ก้อนแล้วก็มี Taskbroker ช่วยด้วยอีกแรงนึงแล้วเราต้องเก็บขวดเหลืองให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เรามี gem ด้วยนะครับ gem ฟรีจาก ช่อง แต่ถ้าเกิดเราเจอโล่เมื่อไหร่เราจะมีปัญหาเรื่อง stamina ทันทีครับถ้าไม่เจอเราก็สบายไป ช่วงนี้มันคนเล่นเยอะอยู่แล้วนะต้องระวังด้วย ผมชอบตรงเราได้ gem ฟรีนี่แหละ พิษ ธนูพิษ เพราะว่าเราเล่น Poison Ivy เฮ้ยเราจะเล่นอะไรดีวะระหว่าง Poison Ivy กับตัว แต่เรามีอาวุธเป็นหินอยู่เราน่าจะเล่นเป็นเพิ่ม Empower มากกว่าเว้ย ผมว่าผมไป Big Bow ดีกว่าแล้วเราเอาตัวหนูมาเพราะผมมีปลาหินฟรีอ่ะ ถ้าเราไปเล่นพิษตอนนี้มันไม่มีอะไรที่เพิ่มพิษมากผมว่าไม่ค่อยคุ้มว่ะเอ้ยเราเล่นนี้ได้ด้วยเหรอ Hungry Blade Hungry Blade เก่งตรงไหนวะ เราไม่มี regen เลยไม่คุ้มครับ เพิ่มไฟเราต้องรีหาให้เจอ โล่น้ำเหรอ หรือเราเอาคืนดีวะเราเล่นโล่ก็ได้นี่วะแถมถูกอย่างขี้ให้เราเล่นด้วย ว่าเราเล่นครับ ผมยอมเล่นนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมต้องค่อยๆวางให้มันได้ของที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ฮึบฮึบ ฮึบแต่ไม่โดนแมว เฮ้ยโดนแมวได้ปะไม่ได้ จริงๆมีดเรา ถ้าเกิดเราเพิ่ม empower มีดก็น่าจะสำคัญอยู่ อ่ะเอามีดมาเพราะว่าถ้าเกิดผมเป็น thornbloom จริงๆอ่ะมีดจะสำคัญนะเพราะว่ายิ่งมีอาวุธเยอะเราเพิ่ม empower เยอะมันก็จะดีต่อเรา ได้โล่น้ำมา โล่น้ำก็โอเคนะทำให้เขา stamina หมดบล็อก damage ได้อะไรแบบนี้ครับ เขาก็มีเหมือนกันนะ Spike Shield ผมใช้ไอ้นี่เยอะด้วยไง ผมอาจจะไม่เอา Taskbroker นะเดี๋ยวดูก่อน ตอนนี้เราชนะได้ฟรีๆครับเพราะว่าเขาตีเราไม่เข้า คงต้องเป็น Beast ว่ะ อาจ fighter แม่งไม่ เล่นไม่ได้ว่ะเล่นยากเกิน Hunter ผมไม่ชอบเล่น Hunter เท่าไหร่ Beast แหละมันเป็นอะไรที่เล่นง่ายครับ ผมไม่ได้เก็บธนูมาด้วยเว้ย แต่ต้องเอาไว้ก่อนนะหนู ไม่ใช่หนูนี่หว่ามันคือกระรอกบิน กระรอกเก็บไปแล้วตัวหนึ่งแต่กระรอกเนี่ยปัญหาคือว่าผมไม่มีธนูให้มันเล่นเนี่ยมันจะเล่นยังไงวะ เดี๋ยวนะครับ เฮ้ยตรงนี้ได้1 2 3เฮ้ยได้ลด stamina เยอะเลย นี่มันอยู่อย่างนี้ได้ แล้วก็มีดอีกอันหนึ่งเหรอ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน เราต้องได้หนูเพิ่ม empower แล้วเราต้องได้ thornbloom ครับจุดสำคัญเลยคือต้องได้ thornbloom ถ้าเกิดเราไป thorn whip อยู่เราแพ้แน่ๆเว้ย ไม่น่าชนะใครได้ ตอนนี้ผมลด stamina shield totem ลงมาเยอะเลยนะถือว่าดีมากครับเหลือแค่1ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมอาจจะเอา Tusk Poker ออก กิน stamina เยอะไป เฮ้ยเราก็มูลมันก็เรามูลส่วนมันเพิ่ม โอเคเขาไม่มีทางถึง60นะครับจบก่อน โอเคชนะอยู่รอดมาได้เว้ย เอากระรอกตัวที่ถูกกว่าสิวะ รอกที่แพงกว่าไม่เอา คุณน่ะแพงเกินไปคุณกระรอกตัวเนี้ย เรามี gem ใส่ได้1 2 3ผมอาจจะไม่เอา Tusk Poker แล้วเดี๋ยวผมดูก่อน มีดพิษหินอีกอันนึงเฮ้ยหินอีกอันนึงโอเคเลย มีดพิษก็โอเคกูอยากเล่นหมดเลยทุกอย่างแล้วเนี่ยตอนนี้ อะไรก็อยากเล่นอ่ะ <laughs> ต้องเป็นมีดพิษครับ อะไรที่ไม่ใช้ออกก่อนอันนี้เอาใช้38เท่าไหร่ละ เฮ้ยชูมือได้เว้ย แต่ผมต้องเล่นมีดให้มันได้ก่อนนะดิ โอเค เอาไม่ใช่ ต้องทำมีดก่อนต้องทำมีดพิษไปก่อนมีดพิษไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาปาหินกันข้างหน้าเพราะผมมีถุงหิน ไม่งงนะ แต่ตอนนี้อาจจะเราหยิบนี้ไปด้วยตอนนี้เราอาจจะดับอนาถได้เหมือนกันนะครับ อันนี้มันสุดแค่นี้เหรอ1 2อ๋อตรงนี้มันบังอยู่โอเคเดี๋ยวเราเล่นได้ ผมต้องรีบหาขวดเหลืองอะถ้าเกิดหาได้เราจะเก่งกว่านี้เยอะมากเลยแต่ในเมื่อหาไม่ได้ก็จะมีปัญหา เขามีเกาะที่เยอะครับแต่เขาไม่มีโล่นะถ้าเขาไม่มีโล่เราก็จะมี stamina เล่นได้ ผมมีมีดอันเดียวผมมีเพิ่ม empower ได้แล้วก็มี Tusk Poker เล่นได้แต่เรามีสิทธิ์แพ้อยู่อะ โอเคเราจะมีเลือดเพิ่มขึ้นมาเป็น138เองเหรอน้อยจังวะโอ้แล้วโดนน้ำแข็งเยอะด้วยนะ ไม่น่าชนะแล้วครับ ผมต้องรีบเป็น thornbloom อะ เอื้อตาย อันนี้ปั๊มไปไม่ถึงแล้วใช่ป่ะ หนูอีกตัวก็ไม่ได้อะไรครับเล่นแค่นี้แหละ เราจะต้องรีบเป็น thornbloom อ่ะขึ้นมาสักทีสิวะ โอ้โหแล้วมันเป็นแวมไพร์แต่ stamina เขาอาจจะไม่พอหรือเปล่า เขามีอาวุธเยอะด้วยครับเขาก็จะ stamina หมดส่วนผมลดเหลืออาวุธชิ้นเดียวแล้ว แต่เขาแวมไพร์เขาเยอะจัดเลยดูแวมไพร์เขาดิ แวมไพร์เขาเยอะขนาดนั้นผมจะสู้ยังไงอะ แต่เรามี moon นะเราเด้งขึ้นมานะเลือดเยอะกว่าเขา เราต้องรีบปราบให้ได้นะครับเอ้ยมีสิทธิ์ชนะอยู่นะ โอเคชนะอยู่โชคดีไป ดีที่หยิบ moon มา ขอร้องอ่ะขอร้องอ่ะมึงขึ้นมาสักทีนะ ไอ้ขวดเหลืองนรกโอ้โหยังไม่ขึ้นเลย หน้าปลาหินอีกชะมัดเลยแต่เราต้องหาขวดเหลืองก่อน ไอ้สองจะไม่ขึ้นจริงเหรอ เฮ้ย ไม่ถ้าไม่ขึ้นอีกพี่ต้องขอลาก่อนนะเนี่ยเอาจริงๆนะ ที่มันไม่ขึ้น เรารีไม่ได้แล้วอะ Empower ตัวนี้เป็น Empower ครับ ผมจะทำไงดีวะ กับการที่มันไม่คิดจะขึ้นให้เราเนี่ย ตรงนี้ไม่ได้ใช่ป่ะผมจะไปวางฝั่งนู้นยังไงวะ หมดอารมณ์เลยวะมันไม่ขึ้นอ่ะ วางได้ มันไม่ขึ้นก็คือจบเราจะเล่นเราก็เล่นไม่ได้แค่นั้นอะ <laughs> ไม่ยากเย็นไม่ยากเข็นอะไรเลย แต่เรามีเจมนะเรามีเจมเล่นได้อยู่ ตัดลงตัดเลือดอะไรไปครับ ผมว่าแต่อย่าพึ่งเลยจุดสำคัญตอนนี้ต้องหาขวดเหลืองให้เจอเว้ยเรื่องอื่นเราไม่ต้องคิดครับ ถ้าเกิดมีธนูให้ตัวกระรอกก็จะดีครับ พอไหวไหมเนี่ยอุ้ย damage มันแรงมากเลยดูเลือดผมดิ เฮ้ยแต่พอๆกันนะเรามีพิษด้วย เราตายก่อนเหรอ เราตายก่อนนิดนึงว่ะ อันนี้ได้เล่นอยู่นะ หาไปเรื่อยอ่ะขวดเหลืองอ่ะเดี๋ยวผมหาขวดเหลืองดีกว่าผมไม่เอาอย่างอื่นละ โอ้ยแต่สับปะรดจำเป็นอยู่ ไอ้ชิ้นมันไม่ขึ้นจริงว่ะถ้าเกิดมันยังไม่ขึ้นผมก็เล่นไม่ได้เว้ยคือถ้าเกิดผมเปลืองไปกว่านี้มันจะไม่ดีครับ ก็คือมันจะเปลืองไปเยอะเลยมันไม่ได้อ่ะ แซดว่ะแซดมากเลยตอนนี้นี่แซดจัด ผมจะปาหิน แค่ก้อนเดียว ตรงนี้ผมเล่นได้อย่างงี้ได้ เล่นได้อยู่ปาหินก็พอได้ มีเราก็วางไปครับ กล้วยจริงๆเดี๋ยวนะ 1.6 เลยเหรอ หรือกล้วยเราไม่จำเป็นว่าผมลองเอากล้วยออกดูนะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน หินดาว ลองเอาออกดูแล้วกันตอนนี้ stamina ผมลดลงมาแล้วอะ เราต้องรีหาขวดให้เจอให้ได้ครับ ไม่เจอเราก็ sad แค่นั้นแหละ โอเคเราโดนลบ buff ครับ สวยละอันนี้ไม่น่าชนะเขาหรอก stamina เขาก็พอด้วยเพราะเขาเอามาชิ้นเดียว ไม่น่าชนะนะ เฮ้ยแต่ถ้าเกิดเราได้ moon ก็ไม่แน่ ได้ moon โหก็แพ้อยู่ดีอะมัน fatigue ไปแล้วครับยังไงเขาก็ได้เปรียบเรา ผมต้องการขวดเหลือง แม่งเอ้ย เราต้องไม่เล่นอย่างอื่นนอกจากขวดเหลือง ได้มาก็จริงแต่เราเหลือ2หัวใจแล้ว เป็นอะไรที่น่ากังวล ผมว่าผมเอาฟันแฟร์ดีกว่าเอามีดมาก่อนไม่เป็นไรเอามีดมาก่อนขำๆ โอเคผมได้ thornbloom มาตอนที่กูใกล้จะตายแล้วซึ่งมาดูกันว่าเราจะชนะไหมนะครับ ยังไงครับเพิ่ม empower ได้นะแต่มันจะเพิ่มน้อยเพราะว่าอย่างที่บอกอะเรายังไม่เป็น thornbloom นะ แต่ถามว่าเรามีสิทธิ์ชนะไหมเรามีสิทธิ์นะเพราะเราจะได้ตัว moon เด้งขึ้นมา เอ้ยขึ้นมาพอดีนั่นแหละครับ thornbloom อย่าทำให้ผิดหวังนะเว้ย อุตส่าห์โม้ไว้เยอะนะเนี่ย ผมโม้ไว้เยอะเลย thornbloom เนี่ย ว่าจะต้องแบกเราได้เนี่ย เอามันชูมือข้างเดียวเหรอตอนเนี้ย น่าจะเป็นปัญหาที่เราเป็นหินเนี่ย อย่างนี้ดีกว่า เฮ้ยไม่โดน thornbloom ว่ะ ข้างบนดีกว่า หมูนี่เรามีมูลตรงนี้ใช่ป่ะ โดนอยู่ ดาวเอาลงไปก่อนมีเจมไหมโอเคมี เราก็ได้ใช้เจมอยู่นะนิดๆหน่อย ไว หินอีกอันหนึ่งเหรอผมก็มีหินเยอะดีนะแต่ น่าเล่นอยู่ครับถ้าเกิดปาหินได้อีกน่าเล่นมากเพราะเราก็จะมี empower ที่น่าจะตาหนึ่งน่าจะได้ประมาณ 5-6 อาจจะ 10 ด้วยซ้ำ ถ้าเราเล่นตัว thornbloom นะ เขามีโล่เรามีโล่แต่ผมมีอาวุธชิ้นเดียวที่ใช้ เนี่ยเราก็จะได้แต่ถ้าเกิดเราสำคัญคือเราต้องได้ moon ด้วยเว้ยถ้าเราได้ moon เราชนะโอกาสชนะสูงครับได้ปะ ชนะก่อนด้วยนะอุ้ย มันขี้เราหรือยังไงเกือบเดท ช่องครบพอดีครับเป๊ะๆเราจริงๆแล้วไอ้เรื่องการใส่เจมมันก็อาจจะมีประโยชน์กับเรามากเลยนะครับเนี่ย เหมือนจะไม่มีแต่มีไว้ สับปะรดนี่คงต้องเล่น สับปะรด เล่นตรงนี้ก็ได้ มังกรไม่เอาแล้ว โอเคมีดพิษเนาะเพราะว่าเรายังมีพิษอยู่ ไฟคงไม่เอาครับ เจม เอาออกไปเจมบางอันผมก็ไม่เล่นเอาออก ได้แล้วได้มีดพิษมาอยู่ หินสองก้อนนี้จริงๆไม่ได้มีความจำเป็นเท่าไหร่ ตรงนี้โดนว่าตรงนี้ก็โดนงั้นเอามีดมาอีกอันมาล่ะเพราะเราเป็น empower ไง ตี40ว่ะ ได้ละได้ละ41เนี่ยจำเป็นอยู่มาลองดูครับว่าเราจะชนะได้อีกกี่ตานะ แก๊งสัตว์ตรงนี้ก็ <laughs> ดูไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่เลย เราจะเป็นพวก empower โอ้ลบบัฟอีกแล้ว เกาหัวเลยกูแต่ stamina ผมพอเขาไม่พอนะครับ stamina เขาอะ เฮ้ยแต่เขาเป็นพวกเล่นพิษว่ะต้องวัดกันครับว่าถ้าผมชนะตรงนี้ผมชนะ โอ้แพ้ว่ะ มันไวกว่านิดนึง งั้นผมว่าผมเล่นตัว Hedgehog อีกตัวหนึ่ง เพราะอะไรครับเพราะว่า Hedgehog มันจะเพิ่มเกราะให้เราได้ ซึ่งก็จะมีผลแหละ มีผลเชื่อผมว่ามีผล เชื่อผมผมเรียนมา อันนี้กับอันนี้ตรงนี้ ยกมือสองข้างถูกต้องนะครับใส่เข้าไป ความเร็วเอาไว้ ผมว่า เราเอานี่ น่าจะมีผลอยู่ ให้ thornbloom ไป ม่วง กันสตัน คงได้แค่นี้แหละครับ เหลืออีก3ตากับอีก2หัวใจ คอนมีดเลยเหรอแล้วผมไม่มีหมวกด้วยกันสตันไม่ได้ มีสิทธิ์แพ้สูงเหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดเราปั๊ม Empower ได้เยอะก็มีสิทธิ์อยู่ โอ้โหเกาะผมหมดแล้วอ่ะไม่น่าชนะว่ะ คือไอคอนมี่เนี่ยมันอยากชนะมันชนะเลยเว้ยโดยที่เราไม่ต้อง11 12 12ไม่ตาย โอ้ถ้าเกิดตะกี้ทันผมชนะนะ ดูนาทีวินาทีดิ เฮีย 11.99 ขออีก 0.01 วิอ่ะผมชนะเลยเว้ยเพราะว่าเราจะได้บวกเลือดขึ้นมาประมาณน่าจะเกือบ100อยู่เว้ย ไอ้นี่มันโชคดีนะมึงอ่ะ แล้วมันก็จำไว้เลยนะ โมโหว่ะ ฉุนว่ะ ว่าเอาสับปะรดดีกว่าวะสับปะรดน่าจะช่วยเรามากกว่ามีดหนึ่งอัน ตรงนี้ครับตรงนี้อ้าว ตรงนี้ เฮ้ยตะกี้เราแพ้แบบรับไม่ได้ว่ะ นี่ลบบัฟได้ ผมอยากได้ช่องเร็วจัง แต่มีหน้าผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วเว้ย ช่องเร็วช่องเร็ว ไม่นี่เก็บมาหน้า พวกนี้เราไม่เล่นละ ทิ้งเลยทิ้งเลย สับปะรดอีกอันเหรอ ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะเล่นไหม เล่นนี่มาละ ก็ได้นะมันก็จะเร่งความเร็วไง ส่วนกระรอกเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเล่นว่ะผมว่า แต่เล่นอย่างนี้ก่อน จะได้เร่งความเร็วหน่อย อ่ะจบละผมลองเอากระรอกออกตัวหนึ่งเพราะว่าผมอยากเร่งความเร็วให้กับตัว สับปะรดเรามีสับปะรด4เลยนะ ดาบใหญ่เหรอ น่าเป็นห่วงว่ะเฮ้ยแล้วมันเป็นคีย์ด้วยนี่หว่า 94% โอ้โหไม่ชนะหรอก ดาบใหญ่คีย์ 94% ผมโดนทีเดียวผมตายแล้วอะ <laughs> นี่จะตีแรงไปไหน เฮ้ยยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเจอกัน EP หน้านะครับไปแล้วครับ